เออบุหลายไหมแต่งตัวไหม ไร แต่งตัวเท่เหรอวะ โอ้ยเสื้อขาวกางเกงดำ ปานมากระทายก อะไร เป็นมากระทายกวงวันนี้ ฮะ เออเป็นยามไปวัดนะวันเนี้ย แต่งตัวหล่อนะเว้ย บัวแต่งชุดอะไรชุดแบบชุดขาว มาแล้ว หน่อยหนึ่ง เออควานหัวครับ ยังตื่นมาทำงานได้ปกตินะครับผม เมื่อคืนนอนกี่โมงควานหัว เมื่อคืนนอนกี่โมง5 ทุ่มครับผมเมื่อคืน กินสุกี้กันนะครับผม หรือเพื่อนมันนอน เพื่อนมันนอนขาทางออกมา หวาย เป็นตำเมืองทิพย์9คุณหวายในเวลาพิมพ์เนี่ยชอบพิมพ์เลขไทยใช่ไหม เวลาเห็นเมนนะผมก็สังเกตเหมือนกัน กวาดขยะเสร็จก็ เอาช้างไปอาบน้ำแล้วก็ไปวัดกันนะครับ เอา8เหรอ เออ sorry sorry เราไม่ลงมือที่อันดับที่9พี่ดอลลี่นี่ มีงงเลย8ใช่ไหมฮะ อืม ก็มา คุยกันช่วงเช้าๆอันนี้ก็แม่ส่งมาให้นะ วันนี้โซ่ก็ใส่ให้นะครับ คุยกันช่วงเช้าๆโอ้ยคือรู้สึกปวดท้องฮะ เมื่อคืนจำได้ว่า กินเนื้อย่างได้3คำ4คำนะ แล้วก็ทำงานกับสิงต่อ กับข้าวต้มมัดหนึ่งครึ่งมัดดิครึ่งมัด ครึ่งมัด อากาศเริ่มเย็นอากาศก็ยังไม่เย็นนะแม่ร้อน ร้อนมากเลย ร้อนมากเลยนะครับ ตอนผมไปงานช้างปีที่แล้วเนี่ยมันหนาวไหมอากาศไหม นี่ก็ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า ปีที่แล้วเนี่ยมันหนาวไหมนะครับ อืม เฮ้ยเฮ้ย บัวบาน โชว์แล้ว อืม อากาศฝนไม่ตกก็ดีนะครับแม่ๆพื้นคอก ก็จะสะอาด แห้งดี ถามว่าอากาศเริ่มเย็นไหมก็มีเริ่มเย็นอยู่นะ สัก 28 27 องศาได้นะ แต่ยังไม่ถึง25นะครับ ยังไม่ถึง25พายุก็จะเข้าอีกวันสองวันนี้ หรือว่าเข้าแล้วมั้ง เมื่อคืนสนุกกันมากเลยนะทำบุญนะ ไปวัดนี่เลยครับ เดี๋ยวก็พาช้างไปอาบน้ำแล้วก็รอแต่งตัว ฮะรอแต่งตัวไปวัดกันนะครับแม่ ไปวัดเสร็จ สภาพของคุณควานนะครับก็ ทุกคนก็ทำงานได้ปกตินะครับเก็บขยะ หัวดุก ตื่นมาเก็บขยะ เหลือชื่นเหลือชื่น เหลือเดียเหลือเดีย ลูกรักพี่โจ แล้วก็คุณลุงสมพรนะครับ เอาละคึกละคึกละ เดี๋ยวกัดงวงละ บัวกัดงวงแล้วแม่ วันนี้แมงหวี่แมงวันเยอะเลย อะไร ตรงพวกสปอนเซอร์นะคะ แล้วกาแฟอยู่ได้ก็ป้องกันตัวเองหน่อยนะคะโควิดระบาด อย่างเนาะช่วงกาช่วงสปอนเซอร์กาแฟ ช่วงสปอนเซอร์กาแฟ บัวจะไปใส่บาตรใส่ชุดอะไรไปดีเนาะชุดขาวด้วยนะ ชุดทำบุญ ชุดงานบวช ไปวัด
มื้อนี้นะ
อ่า
หานั่น
ครับวันนี้แหละ
ไปไส
ไปถวายเงินให้หลวงตา
อ๋อ
เดี๋ยวหลวงตารีบใช้ เดี๋ยวหลวงตาจะไม่ได้ใช้ ต้องให้หลวงตารีบ
อันนี้ไปขายแล้วบ่เลย
ๆหมดแล้ว
หมดแล้ว
อืม
กล้วยในถุงนั่นเด้นายฮะ
บ่ บ่ทัน บ่ทันได้อันนี้
บ่ทันได้ขายมา
อืม
ลูกค้าถุงละบาทละ
บ่รู้คือกัน <chuckles> ใส่ชุดขาวระเบิดแล้วตอนนี้
บ่ต้องไปเอาบ้านนะตู้เอาอยู่นี่เลย
อ่า เอากับแพทย์สมบ่
อืม
เพิ่นยังขายอยู่บ่ซุมื้อนี้
ขาย
ขายซุมื้อบ่
ขายทุกวัน พอดีเลยเพาะแหน่ เพื่อกำลังกินเงินเลยนะ
อืม เฮ้ยโอ้โห เด็กๆอิ่มแล้วครับดูท้องพี่บัวเดี๋ยวแม่ๆ เห็นท้องพี่บัวเราไหม ท้องพี่บัวเรากลมป่องเลย โอ้โหมกทายกครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโต มกทายกบุญหลายครับ กางเกงมหาลัยเหรอ เฮ้ทำตกอีก อืม บุญหลายนะเขาเป๊ะนะเวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ย ชุดเขาจะพร้อมมากนะ เป๊ะ
พ่อใหญ่เป็นไปมื้อนี้ น้าบ่ได้ไป พ่อใหญ่อยู่เรือนบ่ไป
อืม เดียมาแล้วเดียมาแล้ว
ไปติดตามในเด้อคุณแม่ FC ค่ะ จะขายผลไม้ เอาอยู่นี่เลยเนาะต้องไปเอาขึ้นก็ดีเลย ไม่จะเอาไปไว้ก็เป็น
หาเราวะ
ฮะ โทรบ่ได้วะเขาบ่ทันตื่น
หืม เป็นหยัง เป็นหยัง ก็ไปเฮ็ดบุญนำกันเด้มื้อนี้ ก็ไปใส่บาตรนำกัน นี่ก่อน 7-8 โมงอะ
เพิ่นไป ให้ไปทำบุญให้เพิ่นดิ
ไปทำบุญไปถวายพระนำ ได้ครับ ผมเตรียมหมวกมาอยู่นะครับแม่ๆ อ่า ไหน ผู้ใด ผู้ใด แมน โอเคครับ เดี๋ยวผม แม่ขอทำธุระใน ห้องแป๊บหนึ่งข้าศึกบุก สวัสดีครับ เดี๋ยวผมยืนเท่งเลยบัวเอ้ยเอง